สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว Living Legend ของ John Doe กันนะครับผมแต่ว่าวันนี้มีคุณป้องมาเล่นด้วยนะครับผมสวัสดีครับคุณป้อง
สวัสดีครับผม
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับผมเดี๋ยวผมไล่ล่าส่วนคุณป้องเป็นคนหนีละกันนะอีอีเพราะอะไรอ่ะ
ผมเพราะว่า
อุ้ยแต่ผมได้เป็นละ
เฮ้ย
เป็นไงคุณป้องถ้าเปิดตัวเท่ไหมครับโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบใหม่เท่กว่าเดิมอีกคุณป้องว้าวว้าวอู้
เท่เท่จังวะ
อู้ อู้โคตรสวย
เดี๋ยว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 
ท่ากระทืบสวยมากว้าวมันกลายเป็นช่องตารางสี่เหลี่ยมเลยเอาหวัดดีครับไล่ล่าเลยแล้วกันนะคุณป้องคุณอยู่ไหนอ่ะผมไม่เอาคุณป้องไปไหนไม่รู้แต่ผมไล่ล่าคนอื่นก่อนแล้วกันนะ
โอ้โหอย่างนี้มันเด่นมากเลยนะ
อู้เด่นเด่นครับเด่นมากแลกกับความเท่ผมยอมรับได้ผมเอาเท่พอโอ้ยตอนนี้ขออนุญาตปล่อยหนามใหม่แล้วกันนะผมหนามมันเท่มากหนามโอ้โหเป็นร่างต้นไม้อะไรวะเนี่ยเอ
โอ้โห
อาร์ จี ไปนี่
นี่ นี่มันโรชาร์ดหรือเปล่า
โอ้โลชานโลชานเวอร์ชัน john doe john doe meta ใหม่อ่ะเอาไงเกสเอาเรียบร้อยผลักไปแล้วอุ้ยใครมาเล่น
ลูกศิษย์โรชาร์ดปะเนี่ย
skin อะไรวะเนี่ย
เอาทู
ตีตีเลยเอาสวยเฮ้ยหลบได้ตีซ้ำเลย
เอาทูเอาทูเท้า เอาไหนเอาเลยไป
เฮ้ยตีซ้ำเลยแกจะตีไปไหนฉันจะฆ่าแกเองแกต้องตายไอ้เกสฉันจะปราบแกฉันอุตส่าห์กลายเป็น Living Legend patch ใหม่แล้ว
คุณคุณแม็กมีตึกไปหาคุณแล้ว
โอ้ย โอ้ยมาเป็นตึกเลยโอ้โหตึกตัวมันเริ่มคุณป้องคุณป้องคุณกลายเป็นตึกได้ไงอ่ะโอ้ยเอ้ยตีเลยเรียบร้อยผมเชื่อได้แล้วเอ้ยอุ้ยคุณท้าค่าปรับใหม่ด้วยหูแอนิเมชันเท่จัดปรับใหม่ทุกอย่างเลยคนดูไม่น่าทำไมคนดูขอให้รีวิว skin นี้กันจัง skin สวยจริงครับผมเห็นด้วยอาเรียบร้อยเกตแกพลาดแล้วแหละมานี่สิแกจะไปไหนจับเลยตีไปหนึ่งทีแล้วก็ซ้ำอีกที
เดี๋ยวตึกกูตึกตึกช่วยไม่ได้
จิ้ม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 โยนเออเสียใจด้วยคุณป้องสงสัยได้ศึกนี้
ไปแล้ว คุณคุณแม็กคุณไม่เห็นผมหรอก คุณไม่เห็นผมหรอกคุณ
ไม่เห็นไม่เห็นเลยคุณจะไปไหนศึกนี้คุณช่วยใครไม่ได้หรอกนะเพราะผมจะไล่ฆ่าคุณยังไงล่ะฮ่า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 
ผม ผมทำได้นะ
ทำอะไรอ่ะไหนคุณบอกสิอุ้ยอุ้ยอ่าเรียบร้อย
เฮ้ย
<laughs> เรียบร้อยคุณป้องคุณจะไปไหนคุณไม่มีทางรอดหรอกนะเตรียมตัวพุทธาไฟเออร์เอาไม่โดนเอ้ยผมอุตส่าห์ปรับใหม่ทั้งทีเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ผมกินเกิ
ตีอ่ะเอาลาก่อนครับเออจีไอ
น เฮ้ยโอ้โหแทงงี้เลยเหรอ
ใช่แทงงี้เลยครับแบบย่อชิดจ้วงแทงอ่ะผมเรียนมาปรับใหม่เท่มากคุณป้องแบบโคตรเท่อ่ะไหนๆคุณป้องก็ตุยแล้วอ่ะแต่ตัวผมเขียวอย่างนี้ก็ขออนุญาตขายหน่อยละกันนะใครได้ถึงร้านดีๆผมขอแนะนำร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปวิดีโอนี้ใครที่สนใจร้านเติม Robux เอาอะไรเพื่อนนี่จิ้มเลยโยนนี่ไงบอกแล้วให้ใช้สลัดบัก
มันต่อยอย่างนี้เลยเหรอ
ต่อยอย่างนี้เลยแหละโคตรเท่อะคุณป้องอ้อผมลืมบอกเลยใครที่บอกว่ามาจากช่องผมนั้นก็รับหัวออก้าสุดแสนที่จะมุงมิงได้เลยนะคนดูสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไล่ล่าเชเลสกี้คนนี้ต่อแล้วกันนะมานี่สิไอเชเลสกี้ปล่อยน้ำเลยอุ้ยหูหนาวเป็นรากต้นไม้คนดูโลแชนของจริงนี่อย่าหลบเลยนี่ตีซ้ำเลยจะเอาอะไรจ๊ะตีซ้ำเลยจับแกได้แล้วโว้ยเฮ้ยไอ้อุ้ยคือมันแบบเท่มากอะคุณป้อง rework มาหลายอย่างมากเอาเพื่อนใน เอ เอฟ เค เหรอ อ่ะ เอ เอฟ เค งี้ก็กระทืบเท้าโชว์หน่อยแล้วกันนะครับผมให้ดูแบบตารางชัดๆตารางเอาตารางหายไปแล้วโอเคช่างมันเอาไว้ว่าปิดปิดเลยแล้วกันเนาะเออโจยาเรียบร้อย
เอ้า เรียบร้อย
จี จี well played ครับผมอุ้ย วู้
อุ้ยโอ้โห
วู้ เฮ้ยมันปิดอุ้ยปาหัวใส่เลย
โอ้ ไม่หัวใครวะเมื่อกี้
นั่นดิหัวใครก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหคุณผู้ชมผมว่า
มันใครใครไปต่อ
skin นี้มันดีมากเลยนะครับผมใครที่สนใจก็ไปลองซื้อได้นะคนดูมันปรับมาใหม่โคตรดีอ่ะไปลองกันได้นะว่ามาครับคุณป้องข้อเสนออะไร
คุณข้อเสนอข้อเสนอคือคุณคุณต้องให้ผมปั่นเครื่องให้เสร็จคุณถึงจะกำจัดผมได้
ปั่นเครื่องให้เสร็จงั้นเหรอโอ้ยมาแล้วอ่ะจะเอ๋
ไม่ให้ผมให้ผมปั่นเครื่องให้เสร็จก่อน
อ๋อได้เลยคุณป้องคุณได้ปั่นอย่างสบายใจเฉิบแน่นอนผมการันตีไม่มีอุปสรรคอะไรมาขวางคุณเลยในการปั่นไฟเชื่อผมได้
ทุกคนคิดว่าเชื่อคุณแม็กได้ไหมครับ
อ๋อเชื่อได้ครับเชื่อได้
โอ้เชื่อได้โอเคโอเค
เชื่อได้ครับเชื่อได้ แล้วเรากระซิบกันทำไมครับเนี่ยเราแอบแวะเล่นกันเหรอเอ้ยไม่ใช่เอ้ยไปไหนเยอะมันจะฟันเนอะโอ้ยหนูอยากจะฟันเนี่ยฟันโดนแล้วอ่ะจะไปไหนไอ้ไอ้ผอมมานี่ดิอุ๊บ เอาสวยไม่โดน ไอ้เชลจีมาดีดีหนูกำลังนอยเอ้ยตีอ้าวเรียบร้อยมีคนโดนกับดักแล้วเอาคุณป้องเองเหรอ
ผมเนี่ย
เย่ขอบคุณสำหรับ buff speed นะครับผมจะได้ไล่ล่าคนอื่นต่อด้วยไอเชลสกี้เอาโอ้ยโดน stun เฉยเลยโอ้ยเจ็บ
ผมผมตัวนำโชคหรือตัวดวงซวยกันแน่
เออนำโชคคำนำโชคแต่ผมพลาดเองนี่ไงกระทืบเท้าเสร็จละไหนไอเชลสกี้แกอยู่ไหนอ่ะฉันจะไล่ปราบแกอ่ะแกไปไหนแล้วโอ้อยู่ดีดีเองอ่ะวันนี้เชลสกี้ทำอะไรเหรอจ้านี่ไงฟันเลยตีเลยตีซ้ำเลยเอา
โอเค
blocking gate อะไรบล็อกแล้วเหรอเพื่อนบล็อกทำไมอ่ะนายบล็อกไปทำไมอ่ะเดี๋ยวฉันจะฆ่าแกในวันนี้นี่แหละเอ้ยคุณป้องยานี่ไง
แถม
คุณแถมอะไรอ่ะคุณแถมอะไรผมให้
ไม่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 ผมทำอุปกรณ์อยู่
เฮ้เฮ้ อ่ะผมให้โอกาสคุณปั่นไฟก่อนเลยครับนั่นแหละฮะวัยรุ่นประดิษฐ์อุปกรณ์โอ้ยไม่นะเวลาเหลือน้อยแล้ว
กำลังสร้าง
ไอเอเลียนมาดิสิฉันจะปราบแกเองอ่ะเหลือยี่สิบสี่แล้วใช่ไหมได้เวลาปล่อยน้ำมาลึตยูนี่ไงหายไปโอ้โหคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านผมบอกเลยว่า skin นี้มันปรับมาเยอะมากๆเลยดูดิไอ้ท่าพื้นกระทืบเท้าก็เปลี่ยนนะครับผมลากไม้ก็เท่ด้วยแล้วก็โมเดลของตัว Living Legend ก็ปรับใหม่เพิ่มเติมนะครับผมผ้าคลุมดูหล่อเท่กว่าเดิมแล้วก็เอาสวัสดีคุณป้องคุณจะไปไหนเอ่ยเอ้ยฟันอุ้ยผมฟันไม่โดนเอ้าไม่ใช่คุณป้องนี่หว่า
อ๋อ แล้วมัน คุณคุยกับใคร
เออผมผมลืมไปคุณป้องใช่อีก skin เอ้ยผมเมาผมขอโทษ
คุณคุยกับใคร
โอ้เดี๋ยวตีอะตีเลยตีแก้เขินอะพูดผิดเฉยเลยผมขอโทษไอชิเลสกี้นี่ไงแกบังอาจมากที่เออแกล้งปลอมตัวเป็นโนโตจิสรุปมันเป็นผิดที่ใครผิดที่เขาหรือผิดที่ผมใช่ผิดที่ผมนี่ไงหลบเลยตีซ้ำเลยแล้วกันนะเฮ้ยแกบังอาจมากที่ทำให้ฉันต้องเรียกผิดชื่อเพราะฉะนั้นแกต้องตายขังได้ไหมน่ะเหมือนจะขังไม่ได้เบอร์โอ้โหแย่แล้วไอเราก็เป็น main John Doe จริงด้วยอืม main มากเลยเฮ้ยตีเออไม่ไง อีกแค่ทีเดียวเท่านั้นผมจะฆ่าเขาได้แล้วว้ายอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนแล้วคุณป้องแต่คุณชั่วร้ายอย่างนี้ผมต้องลงโทษอึ๊บผมฆ่าเพื่อนแป๊บนึงนะโอเคผมฆ่าเพื่อนแล้วคุณป้องคุณอยู่ตรงนั้นใช่ไหมอืมสวัสดีครับ
ผมไม่อยู่ตรงไหน
เออใช่ผมไม่เห็นคุณผมตาถั่ว
ผมไม่ได้อยู่ตรงไหนแล้วสัก
คุณบอมมา Blocking Gate อยู่ไหนอ่ะ
คุณสัญญาผมไหมว่าถ้าผมบอกเป้าหมายเขาคุณคุณจะไว้ชีวิตผม
เอ่อไว้แน่นอนครับมั่นใจผมไม่เคยเหลี่ยมผมว่าคุณไม่ต้องบอกก็ได้นะเพราะผมเจอตัวเขาแล้ว
เอาเอาละ
โอเคมาปล่อยหนามเลยแล้วกันเอ้ยจ้าจ้าจ้าเรียบร้อย Blocking Gate จะไปไหน Blocking Gate หรือ Blocking Dead นะนายนะฮะเอาบล็อกอุ้ยอุ้ยหลบได้เสียใจด้วยเพื่อนฉันรู้ตัวทันเอาเอาฟันไม่โดนโอ้ฟันไม่โดนจะไปไหน
โอ้
ไม่ได้ stamina ผมหมดแล้วผมโอ้ยสวยเฮ้ยผมลืมไปใกล้แพ้แล้วนี่หว่าตั้งใจเล่นแป๊บไปไหนไอ้เกตฉันไม่ยอมแพ้แกหรอกนะเพราะฉะนั้นแกเตรียมตัวโดนไอ้นี่ซานี่ไงเรียบร้อย
โอโอโอเคคุณแม็กข้อเสนอแต่คุณต้องไว้ชีวิตผมโอเคนะ
เหลือแล้ว โอเคได้
คุณไม่บิดผมใช่ไหม
ใช่ผมไม่บิด
เฮ้ยฉันก็ไม่บิดกัน
แต่คุณบอกช้าเกินเหตุเพราะฉะนั้นผมก็จะเหลี่ยมอยู่ดีเอ็กซ์
อ๋อลีโอลีโอ
ดี คุณลีโอโดนเชือดแล้วฮะแต่ผมเห็นเป็นเพื่อนผมแทนอะ จี จี ฮะเดี๋ยวคุณป้องนี่มันสนุกจริงๆเลยเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านสำหรับ
โอเคต่อ ต่อ
skin นี้ของ John Doe ตำนานที่ไม่มีวันตายนั้นได้ rework มาใหม่สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านคิดกันยังไงบ้างเอ่ยคิดว่า skin นี้มันดีขึ้นไหมหรือว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรก็มาพิมพ์คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับผมส่วนผมตอนนี้ก็จะขออนุญาตสรุปสั้นๆเกี่ยวกับ skin นี้ละกันนะครับผมว่าสำหรับผมคิดไงบ้างส่วนตัวผมคิดว่ามันปรับใหม่ออกมาได้โคตรเท่เลยนะคุณผู้ชมทางบ้านดูดิมันมีความเป็นเหมือนอัศวินมากขึ้นและผ้าคลุมคือแบบโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมแล้วก็พวกเอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ยเขาก็ปรับให้มันดูเท่กว่าเดิมนะครับผมเห็นไหมอย่างปล่อยหนามหรือว่าทำอะไรมันก็จะมีเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นรอกระทืบเท้าก็จะมี glitch ด้วยนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคุณสำหรับผมอะคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านสำหรับความเท่ของ skin นี้ผมก็จะให้ประมาณสัก แปดจุดห้า เต็ม สิบแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรเท่เลยนะครับทุกคนและเพื่อนๆทุกคนคิดเห็นยังไงกับ skin นี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะคนดูไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ